จากเด็กหนุ่มธรรมดาที่อยากจะเป็นนักผจญภัย แต่เขาไม่มีพรสวรรค์ในด้านไหนเลย ต่อให้เขาเรียนมาแค่ไหนก็ตามครับ เขาก็ใช้ได้แค่ skill พื้นฐาน อย่างการ parry การปัดการโจมตีเท่านั้น และนี่คือเรื่องราวของโน ชายหนุ่มที่เอาแต่ฝึก skill parry เป็นเวลามากกว่า สิบ ปี จนในที่สุดครับ เขาก็กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จากการ parry เรื่องราวจะเป็นยังไง งั้นเรามาฟังกันในสรุปผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อยากจะเป็นนักผจญภัยให้ได้ ตอนที่ หนึ่งครับ เรื่องจะเริ่มมาเราจะเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาจะคอยทำงานช่วยเหลือคนในเมืองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ครับเขาก็ไม่เคยเกี่ยง ชื่อของเขาคือโนครับและเขาก็ยังเป็นพระเอกของเรื่องนี้ด้วย ต่อจากนี้ผมจะขอเรียกพระเอกว่าโนนะครับโนหลังจากช่วยงานคนในไซต์ก่อสร้างเสร็จก็เหมือนเขาจะได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจาก dungeon ที่อยู่ใกล้ๆพอเขาเข้ามาครับมันก็คือมิโนทอร์ตัวใหญ่ ที่ตอนนี้มันกำลังโจมตีทหารอยู่ และเรื่องก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน โนและแม่ได้อาศัยอยู่บ้านในป่าด้วยกัน งานบ้านรวมถึงการหาของกินจะเป็นหน้าที่ของโนครับ ก็คือทำทุกอย่างหมดนั่นแหละครับ เหตุผลก็เพราะแม่ของโนนั้นป่วยไม่สามารถลุกขึ้นมาช่วยได้นั่นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลให้งานทุกอย่างตกอยู่ที่โน แต่โนก็ไม่ได้ว่าอะไร เรียกว่าโนเนี่ยเป็นตัวอย่างของลูกที่ดีมากๆเลย ในคืนหนึ่งที่โนทำอาหารจะเอาไปให้แม่ตามปกติ ภาพที่เห็นคือแม่ของเขาไม่หายใจอีกต่อไปแล้ว โนได้ฝังศพแม่ของเขาไว้ข้างๆกับพ่อ ตอนนี้โนเหลือเพียงตัวคนเดียว โนก็ได้นึกถึงคำที่แม่พูดกับเขาว่าให้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการซะ หลังจากนี้โนก็ใช้ชีวิตคนเดียว ทำงานบ้านหาอาหารรวมถึงเรียนด้วย โนก็ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นมาเรื่อยๆ แล้วในที่สุดครับ มันก็ถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในตอนที่พ่อเขายังมีชีวิตอยู่ โนจำได้ว่าพ่อได้เล่าเรื่องถึงนักผจญภัยให้โนฟัง เป็นเรื่องราวที่วิเศษมากๆ เขาต้องการจะผจญภัยและช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก นั่นจึงเป็นความฝันตั้งแต่เด็กของโน โนได้ตัดสินใจครับเดินทางไปยังในเมืองหลวง เพื่อจะเป็นนักผจญภัยในแบบที่พ่อเขาเล่าครับพอถึงเมืองโนก็เข้าไปที่กิลด์ที่รับสมัครนักผจญภัย แต่โนเนี่ยก็ไม่สามารถสมัครได้ เพราะอายุน้อยอยู่ แถมมันก็อันตรายกับเด็กด้วย guild master บอกกลับไปซะ ไปหาพ่อแม่เดี๋ยวพวกเขาก็เป็นห่วง โนก็บอกว่าพวกท่านตายหมดแล้ว guild master ก็เลยฟังเรื่องราวของโน แล้วก็เข้าใจทุกอย่าง ถึงเรื่องที่โนอยากเป็นนักผจญภัยมันจะทำไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทาง ถ้าโนอยากจะเป็นจริง ๆ แล้วก็ให้ไปโรงเรียนฝึกสอนนักผจญภัยมือใหม่ก่อน อันนี้ guild master พูดมาครับเพื่อจะได้มี skill เอาตัวรอดจากพวก monster พอโนรู้แบบนั้นครับก็ตกลงแล้วมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนฝึกสอน การฝึกก็จะมีหลายคลาสมากๆครับก็จะมีคลาสนักดาบคลาสนักเวทอะไรพวกนี้ โนก็เข้าไปฝึกแต่ทุกคลาสที่โนไปเรียนนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าโนนั้นไม่มีพรสวรรค์ในด้านต่างๆ ฝึกเป็นนักดาบทักษะที่เรียนได้ก็มีแค่ parry เท่านั้น parry ก็คือการปัดการโจมตี เรียนตั้งนานครับก็ไม่สามารถพัฒนาขึ้นได้ จนครูที่ฝึกให้น่ะต้องมาบอกให้หยุดได้แล้ว ทุกคลาสก็จะเรียนได้แค่ skill พื้นฐานเท่านั้น โนก็เดินคอตกไปยังกิลด์ที่ตั้งใจจะสมัครเป็นนักผจญภัยในตอนแรก guild master ที่รู้เรื่องทั้งหมดครับก็ปฏิเสธการที่จะเป็นนักผจญภัยของโน เพราะเขาหวังดีนะครับกลัวว่าโนน่ะจะเป็นอันตรายด้วยโนที่รู้ตัวเองว่าไม่มีพรสวรรค์ในด้านต่างๆเขาก็ยังไม่ได้ตัดใจจากการจะเป็นนักผจญภัยโนกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองอยู่ที่นั่นโนเริ่มฝึก skill อย่าง parry และ skill อื่นๆตลอดเวลาทั้งเช้าเย็นช่วงแรกเขาสามารถป้องกันดาบได้เล่มเดียวแต่เวลาผ่านไปการป้องกันก็เพิ่มมากขึ้นจากหนึ่งกลายเป็นสองจากสองกลายเป็นสิบเวลาผ่านไปสิบสี่ปีความพยายามที่เขาฝึกมาตอนนี้เขาสามารถ parry ดาบได้ถึงพันเล่มครับในการเหวี่ยงดาบเพียงครั้งเดียวถึงเขาจะทำได้ขนาดนี้แต่มันก็ไม่มี skill ใหม่เกิดขึ้นเลยแต่หารู้ไหมครับหลังจากนี้เขาจะเป็นตำนานในการปัดป้องโนได้เดินทางมายังเมืองที่เขาเคยมาตอนเด็กเพื่อที่จะมาสมัครเป็นนักผจญภัยอีกครั้งและครั้งนี้เขาก็โดนปฏิเสธมาเหมือนเดิมครับเพราะ skill ที่เขามีนะมันน้อยและกากมากๆเลยอันนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับนักผจญภัยเนี่ยจะมี rank จาก S มาถึง E และ E เป็น rank ที่ต่ำสุดแต่คุณสมบัติของโนน่ะยังไม่ถึง rank E ด้วยซ้ำครั้งนี้ก็คงต้องยอมถอดใจจริงๆแล้วแหละอันนี้โนกล่าวนะครับแต่ master ก็เห็นถึงความพยายามก็บอกว่ามันยังมีทางอยู่นะไปอยู่ rank F สิซึ่ง rank F เนี่ยคือ rank ที่ต่ำกว่า rank E ไปอีกและความแตกต่างของ rank F เนี่ยภารกิจมันจะแปลกๆหน่อยก็คือการทำงานเล็กๆน้อยๆในเมืองครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉากแรกโนถึงช่วยเหลือสังคมอยู่แต่ที่ว่าแปลกๆเนี่ยก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่น่ะจะไม่ค่อยสมัครที่ rank F เพราะมันไม่เท่ครับแถมรายได้ก็น้อยด้วยแต่พระเอกเขาก็ยอมทำด้วยความเต็มใจอยู่ดีเพราะความฝันของเขาคือการเป็นนักผจญภัยในที่สุดโนก็ได้เป็นนักผจญภัยตามที่เขาฝันแต่เริ่มที่ rank F นะครับแล้วทำไม guild master ถึงไม่บอกตั้งแต่ทีแรกพอโนได้เป็นนักผจญภัยเขาก็ดีใจใหญ่เลยงานแรกที่พระเอกทำก็คือการยกของแล้วก็ทำมาเรื่อยๆทุกๆงานนะครับโนก็จะใช้ skill พื้นฐานที่ตัวเองมีทำควบคู่กับงานไปด้วยแล้วฉากก็จะตัดมาที่ตอนแรกที่ไซต์ก่อสร้างโนได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือภายใน dungeon จึงรีบเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นพอมาถึงในถ้ำก็มีมิโนทอร์ตัวใหญ่ที่กำลังจะเข้าโจมตีทหารทหารทุกคนต่างโดนมิโนทอร์เก็บไปทีละคนจนเหลือแต่ผู้หญิงดูเหมือนว่าเธอจะโดนอะไรขังไว้ด้วยเลยวิ่งหนีไม่ได้โนเลยเข้ามาช่วยเธอจากมิโนทอร์นักผจญภัย rank F กับ monster หายากเป็นไปไม่ได้เลยที่นักผจญภัยจะสู้ได้แถมเขายังใช้ได้แค่ skill พื้นฐานโนใช้ parry ต้านการโจมตีไปเรื่อยๆถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปดาบที่ใช้ต้องหักแน่มิโนทอร์เริ่มหงุดหงิดกับการ parry ของโนมันเลยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนั้นแทนโนที่ไม่ยอมจึงเข้าไป parry แต่ในที่สุดดาบของเขาก็หักลงสถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าแย่เลยแหละครับแต่ด้วย skill พระเอกจึงทำให้นึกถึงคำที่พ่อเคยพูดจงแอคสาวสลูกพ่ออันนี้โนไม่ได้กล่าวนะครับโนได้ใช้ดาบที่หัก parry การโจมตีครั้งสุดท้ายของมิโนทอร์การปัดป้องครั้งนี้ทำให้อาวุธของมิโนทอร์นั้นสะท้อนกลับเข้าหัวตัวเองบทสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้โนเป็นฝ่ายปราบมิโนทอร์ลงได้แต่ถึงแบบนั้นครับโนก็คิดว่าตัวเองนั้นกระจอกไม่สามารถเก่งไปมากกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าเขาคิดว่ามิโนทอร์นะเป็นแค่วัวตัวใหญ่ธรรมดาไม่ใช่ monster ที่อันตรายครับโนนี่ก็โทษตัวเองอยู่นั่นแหละครับว่าไม่เก่งไม่นั่นไม่นี่มันก็ไม่ดูเลยนะครับว่าทหารก่อนหน้านั้นก็ตายไปกี่คนผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นก็หลุดออกจากการกักขังก็เข้ามาขอบคุณและอยากรู้ชื่อโนแต่โนก็บอกว่าไม่คู่ควรหรอกแล้วก็เดินหนีไปครับพระเอกเรื่องนี้เนี่ยซื่อจนบื้อเลยครับคือพระเอกเรื่องนี้มี skill พื้นฐานก็จริงครับแต่ก็ฝึกจน max หมดทุกอันและผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยากจะเป็นนักผจญภัยให้ได้ก็จบลงก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่หนึ่งครับ